กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BP Gaming วันนี้จะมาเล่นเกมนี่ครับ มันชื่อว่าพิกคราฟหรือพิกคราฟกูก็ยังงง มันน่าจะชื่อว่าพิกคราฟอะไรนี่ผมได้ไปอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่มา ก็เลยขุดเร็วมาก นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ดู เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยนะ ผมหาไม่เจอนี่ครับนี่ครับเจอแล้วเจอแล้วนี่อยู่นี่ นี่ผมมี pickaxe diamond แล้ว มี pickaxe diamond ขุด12มาเลยระเบิดสี่ นี่ก็ขุด13อันนี้ที่ขุด bedrock อันนี้ที่ขุด emerald แต่ผมใช้นี้อยู่ โอ้ รู้สึกว่าบอสตัวใหม่นี่เดี๋ยวนะ ผมจำได้มันต้องเป็นแม่มดดิ หรือว่าผมปล่อยมันนานเกินไปก็เลยอัปเกรดร่างละ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นบอสคนละตัวกันเลยหรือเปล่านั้นไป summon บอสกันเลย มันคนละตัวกันเลยนี่หว่า โอเคอ่ะฮะกด มันให้กดอะไรเนี่ย อ่ะฮะ ให้กดนาฬิกา อ๋อ เขาว่ามือหนึ่งกดนาฬิกาเลยโอ้ อ้าวแล้วบอสนี่มันสู้กันยังไงวะ อ๋อ นี่ไง ต้องหยุดเวลา กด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  หันหลังสิฟ้าจะหมดเวลา ฟัก อ่ะ นั่นไง ถ้าหมดเวลาก็คือมันไม่ได้เลยนะครับ โอเคงั้นผมจะไป พลาดไปแล้วหนึ่งตัวบอส ไม่เคยพลาดตัวไหน มันยากมากแล้วก็ใช้นี่ ดูดิ โคตรรัว creeper ขุดขุดขุด เดี๋ยว ไป นี่เดี๋ยวผมจะพามารีวิวใหม่ นี่ นะครับ เมื่อวานผมยังไม่ได้รีวิวอันนี้ที แต่ก็มันเป็น pickaxe เก่าผมก็เลยไม่อยากใช้แล้วก็นี่ครับมี pickaxe หินด้วย มี pickaxe ทอง bedrock emerald diamond lapis แล้วก็ iron pickaxe แต่ผมคิดว่านะผมใช้อันนี้ดีกว่าที่ขุด bedrock มันโหดที่สุดแล้วมั้งของในของผมเนี่ย โอเคนั้นไปขุดต่อ มาต่อไอ้บอส อ่ะฮะ กู โอเคเริ่มได้แล้ว ชุบ ฟัก โอ้มันสู้ยากมากเลยบอสตัวนี้ นั่นไงผมบอกแล้ว มันสู้ยากมาก กว่าจะล้มมันได้ก็หลาย EP อยู่มั้ง นี่อะไรเนี่ย มันคือบอสไหนลองไฟดูดิ โย อันนี้ง่ายอยู่ ผมเคยสู้ไปแล้ว โอเค ต้องกด แล้วมันจะเร็วไปเรื่อยๆ พอมันได้ยินเสียงแวดงับแล้วอะ นี่ตัวนี้สู้ง่ายมาก ตัวที่สองเฮ้ยตัวหัวใจนี่ผมไม่เคยสู้ทีนะ อ่ะฮะสู้เรื่อยๆปี้สาม เขียว เขียว แดง แดง ฟ้า กด กดอีก กด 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 เอ้ย สีแดง สีแดง แดงมา แดง เขียวไป ฟ้ามา ฟ้ามี ฟ้ามี เขียวมา เขียวมี แดงมา เขียวมี เหลือง แดง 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 โอเค ตาย มา ตัวนี้ง่ายมาก ก็แค่กด จึ๊บ แบบนี้ ผมเคยสู้กับมันแล้ว ทีนี้ก็รีบกดเลย ตีหลังมัน ตีหลังมัน ต้องตีให้ทัน เอ้ย จะตายเลยเนี่ย ไป เยี่ยม ตัวนี้ก็ง่ายง่ายให้เรากดอย่างเดียว แต่เวลามันเหลือน้อยมาก เวลามันต้องอะไร โอเค ต่อไปก็ไอตัวนี้ สู้ยากมาก ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะสู้มันยังไงดี อ๋อ รู้แล้ว หรือว่าต้องตีมัน เอามา หรือว่าต้องตีมันอะทุกคน ต้องตีมันแน่ๆเลย แบบว่าตีมันให้มันหันหลังนี้ พอมันหันหลังเสร็จก็ค่อยกด อะไรเนี้ย เนี่ย ทุกคนดูอันนี้นะ ดูนะ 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 ว่าขุดโคตรเร็ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกสู้กับมันยังไง สู้แม่งไม่ได้เลย บอกว่าบอสกระจอก แต่ตัวนี้ไม่กระจอกนะครับทุกคน คือเมื่อก่อนผมเคยเล่นเกมนี้นะเว้ย แต่แบบว่า เปิดกล่องกันไหมทุกคน นี่ โอ้โห อ่ะ ขุด bedrock ก็ต้องที่ขุด bedrock ก็ต้องขุดที่ขุด bedrock ได้ ไม่ใช่สิ ที่ขุด bedrock ก็ต้องขุด bedrock ได้ มาต่อ ข้ารู้วิธีจัดการแกแล้ว เอ้ย นี่ โอ๊ย What กดไม่ได้ Why What ทำไมตัวนี้มันกดไม่ได้ Fuck you ผมต้องไปหาวิธีการรับมึงมันแม่งเลย ยากมากกว่าจะจัดการมันได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ บ๊ายบาย